ได้เห็นไหมเนี่ย นี่หาม แต่เอามาครับ มันตายเด้อ เอา มันจะหามมันขายไหม
ตายเลย
หาครบเด้อ
เรียบร้อย ยังบ่ตายคักปานใด ตายแล้ว สบายดีพี่น้อง พาพี่น้องเข้าป่าอีกมื้อ ลัดแลง ไปนำกันสามคน มีนายพรานคนหนึ่ง พาเฮาไปหาลัดกระแต เฮาก็เหาะกระแต แล้วก็เฮาก็ถือกลับไปนำ 10 ด่าง กางเบิ่งแถวด่าน เทื่อหมานมื้ออื่นเช้า ถือว่ามื้อแลงนี่เป็นคืนที่ 4 ของเฮาเนาะ ตะกี้คาดว่า 3 หา 4 คืน ตอนนี้บ่แน่ใจแล้วว่าสิ 3 หรือ 4 คืน อาจจะเป็น 5 คืน ก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ เพราะว่าเฮายิงหนู แต่ว่าบ่ได้ คันได้แม่นเมือแหละมื้อนี้นะ แต่มันบ่ได้ นำบ่ได้ เอาไปลุ้นกันพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานอยู่ ลัดแลงมื้อนี้ งานย่าง สองคน เสียงหมาเห่าครั้งทำอิด เป็นจั่งใด เห่าหยัง หมาเห่าแล้วพี่น้อง ไปลุ้นกันมันแม่นหยัง ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกัน เอาสิ พู้น พู้น ทางนั้นพู้น คันบักแดงเห่าแล้วมันบ่อยากพลาดโลดพี่น้อง ตัวอื่นน่ะบ่ปานใด ขวดค้อนแล้ว ขวดค้อนแล้ว ນີ້ ມັນຢູ່ໃນຂອນໂຕນີ້ ໂກນ ໂກນສອດເລີຍ. ຊິອູດທາງໃດ? ອູດທາງພຸ້ນບໍ່ ອູດທາງພີ້? ນາຍພານເພິ່ນກຳລັງດັງໄຟອູດໃນໂກນນີ້. ດຽວມາລຸ້ນກັນຊິເປັນໂຕຫຍັງ. ບໍ່ເປັນໂຕກັບແກ້ຕິ. ເອົາ ເລີ່ມອູດແລ້ວ ເລີ່ມອູດແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຮົາອັດໄວ້ແລ້ວ. ຖ້າເບິ່ງລຸ້ນພຸ້ນນະ ກັບຮູໂຕຈູດຫັ້ນ. ຫຶ? ອັດແລ້ວ. ໂອ້ຍ ແໜ້ນປານນີ້.
ໄຟຂຶ້ນມາ ມາບໍ່? ແຕ່ຢູ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ ແຕ່ອັດນີ້ເນາະ ຄົນມາ.
ໂອ້ ບາດທີສອງ ຢູ່ໃນຕົ້ນໄມ້ຢືນບາດນີ້ ບໍ່ແມ່ນຂອນນອນດິນ. ຈັກຊິຮອດໃສເດີ ໂພນນີ້.
ນັ້ນ
ໄຟຫຼົ່ນມາ.
ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ບໍ່ນີ້
<laughs>
ໄຟຫຼົ່ນ ຈົບເລີຍ.
ໂອ້ ໄມ້ບັກຍາວເກືອບສຸດ. ຍັງຂຶ້ນໄປຢູ່.
ອັນນີ້ເນາະ
ກວ່າຫັ້ນ ເບິ່ງ ທາງເກນີ້ເປົາ ໃຫຍ່ຄັກເນາະ.
ມັນເຂົ້າເລິກກວ່ານັ້ນນະຕອນນັ້ນ.
ມັນຫັກເດ້ ໄມ້ອ່ອນ ເຈາະ.
ເອີ.
ພຽງຫົວນີ້ ທາງໃນບາງນີ້ ມາບໍ່ພຽງກັນ.
ແມ່ນບໍ່?
ແບບລຸ່ມນີ້ກັນ.
ນີ້ຕີແມ່ນເດີ ຕາຍແລ້ວແມ່ນບໍ່? ເດ້ຫາງຫັ້ນແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນໄມ້ເນາະ ໄມ້ ໄມ້.
ຕົກມາຄື ນີ້ກໍເປັນສັດຕາຍ.
ໂອ້ ຕາຍແລ້ວບາດນີ້.
ດຽວບໍ່? ໄດ້ເຫັນແລ້ວນີ້ ນີ້ຫາງ ແຕ່ເອົາມາຄັບ ມັນຕາຍເດ້ ເອົາ ມັນຫາງ ມັນຂາຍມັນ.
ຕາຍແລ້ວ
ຫາຄົບເດ້.
ຮຽບຮ້ອຍ ຍັງບໍ່ຕາຍຄັກນີ້. ຕາຍແລ້ວ. ມາຮອດແລ້ວ ມາຮອດແລ້ວ ຕອນຄ່ຳ ຕອນຄ່ຳ ກັບຊິຮອດແຄມແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເທິງບໍ່? ຮະ? ຂຶ້ນເທິງບໍ່?
ໂອ້ຍ ສູງມາເບິ່ງຄັບ ມັນໄໝບໍ່? ໂອ້ຍ ເພື່ອນນີ້ ປູດບໍ່? ໂກນ ໂກນເຮືອນນອນນີ້ ມັນຕ້ອງເງົາ.
ໂກນບໍ່?
ອືມ.
ປູດບໍ່?
ປູດເລີຍ.
ຈະເປັນມື ເປັນມືຍັກ
ງາມມາແລ້ວ
ໃກ້ ໃກ້
ຍັງຄື
ນ້ອງ ນ້ອງໃກ້ ໂອ້ຍ
ກະບາງ
ມັນຈະໂຕ ແຕ່ນົກນີ້ຍັງຄືມັນໃກ້ ໄມ້
ກະລອກ.
ໂຄດກິນ ຕົວບາງ ຕົວກະຮອກ ກໍ มีบทสาม
เลิกก็จะเล่าได้ เลาะบ่เฮาไปมันมีพ่อรถตา จะลงบ่
โอ้ มันแบนโพด บทมันบ่คม มันตำยาก
ดู ดูแต่
ได้เลยบ่
เสร็จเลย ได้ขนาดเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บ จะได้สุกเนาะ
เฮ้ย แต่ละเกือ แต่ละเกือ
โอ้ย สุกแล้วพี่น้อง มาได้บัดนี้ได้ กินข้าวได้บัดนี้
มาเลย เรื่อง
ติ ได้ละ แซ่บละ กินข้าวมานี่ ปวดห้อง โอ้
เย็นไปแท้ เดี๋ยวคือมาบาดของเขา
ได้พี่น้องเข้าไป
ได้กินแล้วกินบางลง
กินบ่ครับ กินบาง
ขึ้นมา ให้ผมยังเล่นอยู่
น้อยเนาะ น้อย น้อยเช้าเด้อ
มาคิดนี่